สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กค่ะ มื้อนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องมาถนอมอาหารกันจ้า เป็นการถนอมอาหารจากใบกระเทียมป่ากันจ้า นั่นก็จะเป็นเกลือกระเทียมจ้า สามารถเก็บไว้กินตลอดทั้งปีจ้า นั่นก็จะเป็นใบกระเทียมที่สาวอีสานเก็บมาสดๆจ้า ซึ่งโดยวิธีเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นใบกระเทียมที่สาวอีสานเอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้า สดๆเลยจ้า แล้วก็ใส่เกลือจ้าพี่น้องจ้า ใส่เกลือเม็ดใหญ่จ้า ใส่ประมาณโลครึ่งจ้า แต่ว่าสาวอีสานนี่ก็ซื้อมาประมาณ2โลกว่าจ้า สาวอีสานใส่ใบกระเทียมป่า500กรัมจ้าพี่น้องจ้า กับเกลือกิโลครึ่งจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้า นี่ก็สาวอีสานก็เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆจ้า เสร็จแล้วก็จะเอาไปปั่นจ้าพี่น้องจ้า ปั่นให้ละเอียดเลยเด้อจ้า วิธีเฮ็ดก็ง่ายง่ายจ้าพี่น้องจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดบ่ยากจ้า วัตถุดิบก็มีแค่2อย่างเองจ้า แค่มีใบกระเทียมป่ากับเกลือเท่านั้นเองจ้า ก็เอามาปั่นแบบนี้แหละจ้า ปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากันกับเกลือแค่นั้นเองจ้าพี่น้องจ้า เสร็จแล้วเราก็มาเทเกลือลงกะละมังจ้าพี่น้องจ้า เทลงไปเลยจ้าประมาณโลครึ่งนี่แหละจ้า เสร็จแล้วก็เอากระเทียมที่เราปั่นเมื่อกี้นี่แหละจ้า เอามาผสมกันกับเกลือจ้าพี่น้อง ผสมกันให้ละเอียดเลยเด้อจ้า นี่จ้า นี่คือกระเทียมป่าที่เราเอาไปตำไปปั่นเมื่อกี้แหละจ้า ปั่นจนละเอียดเลยจ้า นี่จ้า หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้จ้า แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเกลือจ้า เกลือกระเทียมนี่ก็สามารถเก็บไว้นานตลอดทั้งปีจ้าพี่น้องจ้า สามารถนำไปปรุงอาหารก็จะมีกลิ่นหอมกระเทียมจ้าพี่น้องจ้า หรือไม่ก็สามารถนำเป็นของขวัญของฝากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องทั่วไปจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็ดีอย่างหนึ่งจ้า เป็นการถนอมอาหารและก็เป็นของฝาก หรือไม่ก็ สามารถนำไปปรุงอาหารได้ทั่วไป เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้า สีสันสวยงามบ่จ้าพี่น้องจ๋า นี่คือใบกระเทียมป่าผสมกันกับเกลือจ้ะ กลายเป็น เกลือสมุนไพรจากใบกระเทียมป่าจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ถาดแบบนี้ละจ้ะ เกลี่ยให้ บางๆจ้ะพี่น้องจ๋า พร้อมที่จะเอาเข้าเตาอบจ้ะ เราเกลี่ยให้มันทั่วให้เต็มถาดนี่แหละจ้ะ พอเราเกลี่ยบางๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปตากแดดค่ะ หรือไม่ก็เข้าเตาอบเอาก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่ามื้อนี้สาวอีสานนี่ก็จะอบเอาจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีแดดจ้ะพี่น้องจ้า สาวอีสานก็จะอบด้วยไฟบนล่างจ้ะ อบประมาณ2ชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะแล้วก็เปิดไฟ ประมาณ100องศาจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราอบแห้ง เวลาครบจ้ะ นี่จ้านี่คือครบ2ชั่วโมงผ่านไปแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ เอามาตักใส่กระปุกจ้ะพี่น้องจ้าพร้อมที่จะเก็บไว้ กินตลอดทั้งปีจ้ะ หรือไม่ก็สามารถนำไปฝาก เพื่อนฝากญาติพี่น้องก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า นี่เป็นการถนอมอาหารจากใบกระเทียมป่าจ้ะ เป็นเกลือสมุนไพรจากใบกระเทียมป่าจ้ะพี่น้องจ้า เสร็จพร้อมที่จะนำเป็นของฝากได้เลยจ้า เบิ่งจ้าหน้าตาสวยงามบ่จ้าพี่น้องจ้า สีสันสดใส เขียวหวานขนาดเลยจ้าพี่น้องจ้า ดูจ้า จั่งใดกะสาวอีสานกะฝาก ช่องน้อยๆของสาวอีสานนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือไม่ก็กดกระดิ่งให้สาวอีสานนำก็ได้จ้า ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า